ยังเหมือนยังเข้าอ่ะ ไปทางแบบฝรั่งได้เลยอ่ะแบบยังเหมือนอ่ะแบบเข้ากับหน้าไหนก็ได้อ่ะกราบสวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมเพชรหลอดนะครับผมวันนี้ผมมีแอปพลิเคชันที่น่าสนใจมานำเสนอครับคุณผู้ชมนั่นคือแอปพลิเคชันเปลี่ยนหน้าครับผมมันเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถเปลี่ยนดาราให้กลายเป็นหน้าเราได้หรือแม้กระทั่งเปลี่ยนนักร้องให้กลายเป็นหน้าเราได้จะเป็นอย่างไรไปชมกัน ฟิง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  โดยเจ้า app ตัวนี้นะครับมันก็จะให้เราถ่ายหน้าเราเนี่ยแล้วมันก็จะเอาหน้าเราเนี่ยไปเหมือนว่าไปเข้าโปรแกรมเออแล้วก็ไปเปลี่ยนหน้าคนอื่นเดี๋ยวเรามาลองถ่ายหน้าผมดู อันนี้ผมมีหน้าอยู่แล้วนะแต่เดี๋ยวถ่ายใหม่ถ่ายใหม่ให้ให้ให้เห็นกันไปเลย โอ้โห หัวแบบยังเซอร์ นี่หน้านิ่งๆหน้านิ่งๆ ถูกต้องครับมามาดูกันโรนัลโดเออโดนะ เป็นไงล่ะดูยังหล่ออ่ะ นี่เป็นไงผมว่าผมไปเป็นนักบอลกันดูจะเข้าอยู่นะ <laughs> โรนัลโดกลายเป็นคนเอเชีย เราไปดูต่อไปฮะ นี่จะเป็นเราจะไปเป็นนักร้องหญิงมั่ง เอาหน้าผู้ชายไปเป็นผู้หญิงผลมันจะออกมาเป็นยังไงวะเนี่ย <laughs> พี่ หน้าพี่มีหนวด <laughs> ไม่ใช่ หน้ากูนี่มีหนวด ทำไมทำไมทำไม app ไม่ retouch หนวดให้ผมอะดูดิ ปากกระงึบกระงึบอยู่ดูดูหน้าอย่างลอย เมื่อกี้หน้าอย่างลอยอะ <laughs> หน้าเหมือนจะหลุดออกมาจากตัวอยู่แล้วดูดิ โอ้ย พอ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  เปลี่ยนเปลี่ยนนี่แรปเปอร์แรปเปอร์ เรามาดูแรปเปอร์ดีกว่า นี่เป็นไง เฮ้ย อันนี้แบบ ถือว่าเนียนเลยนะแบบอย่างเฟี้ยวอ่ะ เฮ้ย โย่โย่กลายเป็นฮิปฮอปโย่ผมผมว่าผมไปสักหน้าอย่างนี้ก็คงไม่เข้าหรอก <laughs> อย่างเท่อะดูดิ เฮ้ยใครแบบอยากเอาไปแกล้งเพื่อนเอาไปแกล้งเพื่อนได้เลยนะเนี่ยแบบ เอาไปตัดใส่แบบ I am I am rapper yo yo อย่างงี้โคตรเท่เลยพี่น้อง yo อย่างเท่อะไปดูกันต่อไปเนี่ย ก็จะดุม <laughs> หน้าเหมือนใครเลยวะ หน้าเหมือนใครเลยอะ หน้าแบบ ฟอเรสต์กัมจากหนังหนังแบบ หนังฝรั่งกลายเป็นหนังเอเชีย <laughs> ยังเหลืออะไรอีกเนี่ยโอ้ยเหลือเยอะเลยซึ่งมันมีให้เล่นเยอะมากเลยนะเนี่ย แต่เราจะเอามาแบบพอสังเขป เฮ้ยผมอยากลองอันนี้มากเลยถ้าถ้าหน้าผมถ้าเดอะร็อกหน้าเหมือนผมจะเป็นยังไงวะ หน้าแบบหน้าไม่หน้าไม่เข้ากับทรงผมแล้วก็แบบไม่เข้ากับกล้าม ดูกล้ามพี่แกอย่างใหญ่แล้วดูหน้าแบบหน้าติ่มติ่มอะ <laughs> ดูหัว โอ้ แล้วถ้าเกิดมันไม่ใช่หน้าผมอะมันเป็นหน้าแบบตัวการ์ตูนอะ เออหน้าตัวการ์ตูนอะแบบอ่ะโดราถ้าเกิดเป็นหน้าโดราเอมอนอะมันจะได้ปะลองดูอะมาดูกันว่า มันจะโอ้ยมันไม่ได้สงสัยต้องเป็นหน้าคนจริงๆไหนลองหน้าคนแบบ หน้าพี่เอาเป็นหน้าโรเบิร์ตหน้าพี่โรเบิร์ตสายควัน ที่จริงมันมีแบบให้ add ภาพเข้าไปได้นะแต่มันต้องเสียตังค์ เสียตังค์เหมือนซื้อตัวเต็มขึ้นมา เฮ้ย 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 ทำมันเล่นไป หน้าพี่เข้าหน้าพี่โรเบิร์ตเขาเข้ากับเดอะร็อกมากอะ คือแบบ <laughs> เกือบเหมือนอะแบบ <laughs> ยังเหมือนยังเข้าอะ ดูดิ หน้าพี่โรเบิร์ตคือเขาไปทางแบบถ้าเกิดเอามาเนียนตัดนี่แบบ ไปทางแบบฝรั่งได้เลยอะแบบยังเหมือนอะแบบเข้ากับหน้าไหนก็ได้อะ นี่เดี๋ยวผมลองหน้า นาคอมดีกว่า <laughs> โรนัลโดดูแบบดูมีอายุไปเลยอะ โรนัลโดดูมีอายุไปเลยอะ นี่นี่เราเราลองนักคอมเขาเป็นนักแสดงตลกรายใหญ่เราต้องแบบ ลองกับนักแสดงรายใหญ่ <laughs> หน้าเหมือนลุงข้างบ้านอะ <laughs> หน้าแบบ หน้าแบบอย่างอื่นอะ อยู่ในแบบ เกาหลงเกาหลีจะเป็นยังไง อุ้ยติดหัว <laughs> ติดหัวไปด้วย ไปเลยพี่ เคป๊อป โอ้โห โอ้โห <laughs> หน้าเมื่อกี้คือแบบดูเด็กมากอะ ดูอีกทีดูอีกที <laughs> หน้าแบบหน้าเด็กมากอะเมื่อกี้ เปลี่ยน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 ไปเอาละ นี่เกินไงล่ะ พี่บีถ้าเกิดไปอยู่ในโรนัลโดปุ๊บกลายเป็นคนเอเชียทันทีเลยครับ <laughs> กลายเป็นคนเอเชียเหมือนผมทันทีเลยเอาละครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากลองเล่นก็ไปหาโหลดมาได้นะครับสำหรับใครที่อยากเห็นหน้าแปลกๆเห็นหน้าอะไรต่างๆต่อมีอะไรก็ลองไปหาเล่นกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ดีกว่าเดี๋ยวจะเบื่อกันซะก่อนเดี๋ยวจะไม่มีอะไรให้สนุกถ้าเกิดไปเล่นเองนะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วก็ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปหรือไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องผมที่กำลังเติบโตนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวก่อน สวัสดีครับ